จำอักษรจีนจากรากศัพท์ภาษาจีน 手 手 แปลว่ามือ เมื่ออักษร 手 กลายเป็นรากศัพท์จะเปลี่ยนรูปเป็นตัวขีดสามขีดตัวนี้ ซึ่งเรียกว่า 手字旁 อักษรจีนตัวไหนก็ตามที่มี 手字旁 อยู่ข้างหน้า อักษรตัวนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับมือ ไปดูตัวอย่างอักษรจีนกันครับ ตา ตา แปลว่าตี เวลาเราตี เราก็ต้องใช้มือในการช่วยตี ขัง ขัง แปลว่าแบก เมื่อเราแบกสิ่งของก็ต้องใช้มือในการช่วยจับ หู้ หู้ แปลว่าปกป้อง การปกป้องเราก็ต้องใช้มือในการช่วยปกป้อง เจ้า เจ้า แปลว่าหา การค้นหาหรือหาสิ่งของเราก็ต้องใช้มือในการช่วยหา จัว จัว แปลว่าจับ การจับเราก็ต้องใช้มือในการจับอยู่แล้ว สาว สาว แปลว่ากวาด การกวาดเราก็ต้องใช้มือในการจับไม้กวาด เป้า เป้า แปลว่ากอด เวลากอดเราก็ต้องใช้มือในการช่วยกอด เจียน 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 แปลว่าเก็บ จื่อ จื่อ แปลว่าชี้ ลา ลา แปลว่าดึง วา วา แปลว่าขุด ทัว ทัว แปลว่าลาก ชา ชา แปลว่าเช็ด